เช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้าดูดี
เรดออโต้เซอร์วิส
ไวต้า A to Z น้ำหอมติดรถยนต์ King Car by King Stella
8 โมงเช้ากับอีก 23 นาทีนะครับ ถ้าหากว่าพูดถึงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศไทย เราก็คงนึกชื่อหลายคนด้วยกัน แต่ชื่อหนึ่งซึ่งต้องขอบอกว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนจับตามองเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นทายาทของกลุ่มเซ็นทรัลอย่างเดียว แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยได้มีโอกาสสร้างผลงานมากมาย และล่าสุดเนี่ยต้องขอบอกว่าเขาเปิดธุรกิจใหม่ของเขาเอง จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราต้องได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแน่นอน แต่ที่แน่ๆเช้านี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้มีโอกาสร้องสดๆ ในรายการสดทางทีวีด้วยนะฮะดูดีกว่าว่าเขาจะรอดหรือไม่นะครับ พีทพัชระกับพรุ่งนี้รวย
จะหนักจะเหนื่อยก็อย่ายอมแพ้โว้มันคงมีสักวัน โอกาสจะเกิดก็ยังมีหวัง เพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอกัดฟันทำไม่ท้อโว้มันต้องมีสักวันโว้ หากใจยังมีฝัน เพราะมันยังไม่จบ และวันนั้นมันต้องเจอ คงชนะสักวันโว้
พีทพัชระ จิราธิวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละฮะเช้านี้รอดนะครับ
ครับรอดแล้วครับ
รอดนะ <laughs> ไม่ได้ซ้อมด้วย รอดจริงๆนะฮะจากคราวที่แล้วที่เราได้มีโอกาสเจอกันเนี่ยในรายการวูดดี้เกิดมาคุยเนี่ย ผมได้มีโอกาสทักน้องพีทไว้อย่างหนึ่ง คุณจำได้ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะดูภาพดีกว่าว่าคืออะไร มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งทีมของเราเองเนี่ยได้เก็งกันเอาไว้ ทุกปีเวลาเราทำเกิดมาคุย เพราะผมกำลังจะบอกว่าหลังจากตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะงานหนัง หรือว่างานเพลงหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เด็กผู้ชายคนนี้จะเป็นเด็กผู้ชายที่จะดังระดับประเทศ ไม่ใช่เพราะหน้าตาหรือว่านามสกุลอย่างเดียวนะครับ นะตอนนี้ก็ลุคก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย แล้วผมรู้สึกว่าดังขึ้นด้วยตุลาคมนี้คุณรู้สึกมากว่ามันดังขึ้น
ก็หนังก็จะเข้าแล้วครับก็
พระเอกหนังนะมันก็ต้องดังสินะครับ หนังเรื่องใหม่ของเขาจะเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเรื่องนั้นแน่นอน แต่ตอนนี้มาพูดถึงข่าวเลยดีกว่า ล่าสุดเราเห็นภาพหลุดกับสาวคนหนึ่งเนี่ยต้องถามน้องพีทว่าสาวคนนี้เธอเป็นใครครับน้องพีทครับ
ครับก็ชื่อเบสครับ
ครับ แค่นั้นแหละครับ
ก็ อ๋อ
รู้จักยังไงอะครับมาจากไหนแล้วครับเบสวงออลิฟอะครับ
ใช่ครับ
เพลงอะไรนะครับ
เพลงยังโสดครับ
ร้องยังไงนะ
โสดโสดอยู่ที่นี่
อะไรนะอะไรนะโสดนะ
โสดโสดอยู่ที่นี่นะ
ชอบเพลงนี้ไหม
ไม่ผมก็โอเคนะครับ
รักเพลงนี้ไหมรักเพลงนี้ไหม
ก็เพลงก็พอดีครับ
รักเบสไหม
นี่คือผมไม่ครับคือเรียกว่ายังเป็นเพื่อนสนิทครับผม
เป็นเพื่อนสนิทนะครับตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทนะครับนอกจากเบสแล้วต้องขอบอกว่ายังมีข่าวอีกด้วยเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าชอบ
ใช่
คุณมากพอสมควรเขาบอกว่ามีอีกคนหนึ่งมาชอบด้วยเนี่ยก็คือคุณครี
อืม
นะฮะรู้สึกยังไงบ้างกับ คำพูดของเขาที่มีการทวีตบอกว่าอยากหน้าเหมือนน้อง เบสใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ ขอบคุณพี่แล้วกันครับที่เรียกว่าติดตามหรือว่าให้การสนับสนุนครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ครับ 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 นะครับถ้าต้องเลือกมีเพื่อนสนิทเนี่ยอายุเท่ากันมากกว่าน้อยกว่าเลือกแบบไหน
ก็ต้องเท่ากันเลยครับ
<laughs> ชัดเจนครับเอาละฮะมาพูดถึงธุรกิจใหม่ล่าสุดดีกว่าของเขาคนนี้นะฮะอะไรเอ่ย
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเริ่มทำพวกเสื้อผ้าครับ
ครับ
ใช่
ประเภทไหนครับพีท
คืออยากทำออกมาเป็นแนววินเทจครับผมใช่
ครับ แล้วจะวางขายที่ไหน
อ๋ออยากจะเริ่มในเน็ตก่อนคืออยากจะเริ่มด้วยตัวเองครับคือไม่อยากทำให้มันยิ่งใหญ่มากคือแบบอยากเริ่มจากที่แบบเราสามารถทำได้เองแล้วอยากจัดการด้วยตัวเองหมดเลยครับ
ครับ ทำไมเราไม่คิดไกลไปกว่านั้นอีก step หนึ่งล่ะอีกขั้นหนึ่งเลยเปิดเซ็นทรัลของเราเองเลยดีไหมที่สยามอะไรอย่างงี้ดีไหมสักตึกหนึ่งอะดีไหม
ไม่คือ อันนั้นคงต้องรอไปก่อนคือผมอยากเริ่มด้วยแบบด้วยตัวเองคือผมเห็นอย่างคุณทวดผมเนี่ยเขาก็เริ่มมาด้วยตัวเองผมก็อยากลองเริ่มมาด้วยตัวเองแล้วคือผมว่าถ้าเราเริ่มทำอะไรจากที่แบบเราได้ลงมือทำแล้วได้ทำมันจริงๆผมว่ามันก็น่าภาคภูมิใจกว่าครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ต้องขอบอกว่าหนังเรื่องหนึ่งที่เขาเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสร่วมเล่นแล้วก็กำลังจะเข้าฉายแล้วนะครับเป็นเรื่องซึ่งเขาบอกว่าหนักมากมันยากมากเหรอกับบทใหม่ล่าสุดเนี่ย
คือมันเป็นหนังที่เรียกว่าคนละแนวกับเรื่องที่แล้วเลยคือเหมือนก็เท่ากับว่าต้องถูกรื้อใหม่หมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่หมดเลย
ในเรื่องนี้ ครับ ครับนั่นก็คือหนังเรื่อง
Top Secret วัยรุ่นพันล้านครับ
หลายๆคนได้มีโอกาสสัมผัสหรือว่าทานเถ้าแก่น้อยแล้วใช่ไหมฮะเขาเอามาสร้างเป็นเรื่องเลยชีวิตของคุณ TOP เจ้าของเถ้าแก่น้อยนั่นเอง คือจำได้ตอนที่ผมไปสัมภาษณ์คุณ TOP เนี่ยนะที่เกาหลีเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องราวของคุณ TOP เจ้าของเถ้าแก่น้อยเนี่ยน่าสนใจมากต้องถามพี่ว่าพี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะไหมฮะเกี่ยวกับชีวิตของเขาและการทำงาน
คือได้เรียนรู้เยอะมากคือเพราะว่านอกจากเราจะเล่นเป็นเขาแล้วต้องเจอเขาจริงๆคือก็ได้คุยกันทำให้แบบได้ก็ต้องศึกษาเขาก็คือจะรู้ว่าแบบเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากแล้วคือจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ชอบเขามากคือเขาเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะกล้าทำอะไรคือแบบการตัดสินใจหลายๆอย่างของเขาที่ลงมือทำพวกธุรกิจเนี่ยคือแบบ
ครับ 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 ครับ
เขามีความไม่กลัว
ครับ
เขาลุยกับมันเลยครับ
ครับ
ใช่และนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จซึ่งเวลาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เขาแบบน่าชื่นชมอะคือแบบเด็กแค่นี้แต่แบบกลับคิดอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากได้
คุณจะต้องมีการทอดด้วยหรือเปล่าสาหร่าย
ใช่ต้องไปเรียนเหมือนกันครับ
พองไหมมือ
มีครับมีเป็นแผลตอนนั้นโดนพวกแบบแผลน้ำมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วคุณรู้สูตรเขาหรือยังอ่ะ
เนี่ยครับเตรียมตัวขายแล้วครับ
เปิดแข่งกับTOPเลย
เนี่ยกำลังจะเปิดแล้วครับ
ของเขาชื่อเถ้าแก่น้อยของคุณชื่อว่าอะไรดี
เถ้าแก่เนี้ยครับ
ฝากหน่อยดีกว่าหนังเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่หนังวัยรุ่นทั่วไปแต่ว่าชีวิตของTOPนี่น่าสนใจจริงๆนะต้องลองไปดูเพราะว่าจากคนคนหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตเขาเสเพลมากติดวิดีโอเกมคุณผู้ชมใช่ติดวิดีโอเกมได้ทั้งวันเลยแล้วก็หลังจากนั้นเขามีการขายเก่าลัดถ้าจะไม่ผิดขายเก่าลัดแล้วก็เจ๊งคือเจ๊งมาเยอะมากแล้วล่าสุดก็ค้นพบเรื่องของสาหร่ายและเขาพิสูจน์ได้เห็นนะครับคุณไม่จำเป็นที่จะชอบธุรกิจนั้นอย่างแท้จริงแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องศึกษามันและเข้าใจมันอย่างมากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับต้องขอบคุณมากนะครับพี่ที่ว่ามาร่วมรายการกับเรานะฮะ
ใช่ ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
และติดตามผลงานของพี่กันต่อไปหลังจากหนังเรื่องนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในอนาคตแน่นอนนะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันต่อดีกว่ากับเมนูล่าสุดเลยนะฮะของมาดามตวงนะครับที่ชื่อว่ากล้วยหอมทอดเคลือบคริสตัล พี่อยากชิมไหม
ก็น่ากินนะครับผมใช่
อยู่ต่ออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราให้คุณชิมแน่นอนครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ